จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมกลายเป็น TV MAN และมากับเพื่อนๆอีก 3 คนที่เป็น camera man Speakerman และ Speaker Woman เรา 3 คนได้มาจัดปาร์ตี้กันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่ต้องมาเจอกับพวก Skibidi และ G-Man ที่มาทำลายปาร์ตี้ของพวกเรา พวกผมจึงต้องไปจัดการกับ G-Man และพวก Skibidi เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อพวกผมจะสามารถจัดการ G-Man และพวก Skibidi ได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปดูคลิปกันเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go
I miss you, you stay on my mind, yeah. Stay wasting my time.
โอ
เฮ้ย ใช่หลัง้นี้หรือเปล่านะ
ย วันนี้วันอะไรเนี่ยทำไมตื่นกี่โมงตื่นสายอีกแล้วทุก้คน
เฮ้ย เฮ ย
ผมตื่นสายอีกแล้ว
นี่ไง มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนมาเร็ว
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยใครมาหน้าบ้านน่ะเพื่อนผมเหรอ
ไหน ตื่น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 ยังไงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตื่นเว้ยตื่นเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครมาโหวกเวกโวยวายหน้าบ้านหุ้ยเข้าบ้านมาเลยเหรอนี่เข้าบ้านกันมาเลยเหรอเฮ้ย
ไปไปดู ไป
โอ้ยเข้าไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
โอ้เฮ้ย
บ้านพังบ้านพัง
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้านพังครับบ้านพัง
ใจเย็นใจเย็น
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมเนี่ยมาบุกบ้านเราทำไมเนี่ย
โอ้
วันหยุดวันหยุดวันหยุด
วันหยุดไงเนี่ยวันเนี้ย
เอ้าวันนี้วันหยุดเหรอ
วันนี้ไม่มีงานเลยมา
เฮ้ยแล้วทำอะไรกันต่อล่ะเราจะทำอะไรกันต่อล่ะ
เอา จัดปาร์ตี้เลยวันเนี้ยบอกเลย
แฮปปี้
เฮ้ยไปพร้อมมากถึงแม้จะเพิ่งตื่นก็เถอะแต่เราไปกันดีกว่าแล้วเราจะจัดปาร์ตี้กันที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวฉันมานะหน้าบ้านนายมีห้องน้ำไหม
ความคิดดี
บ้านมีห้องน้ำไหมจะเข้าได้เหรอตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้โห
เอาน่ะ
โอ้โห
ห้องน้ำอยู่ชั้นบนห้องน้ำอยู่ชั้นบนเพื่อน
อยู่ชั้นบน
นี่ตามมาตามมาห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่ นี่ this is a ห้องน้ำเพื่อน
แป๊บหนึ่งนะห้องไหนห้องน้ำ
นี่ห้องนี้ห้องน้ำนี่
นี่ทางขวา
ขอ
เฮ้ย
เฮ้ยเราเข้า
ขี้ก่อน
เฮ้ย
อยู่
เฮ้ย
โอ้ยขี้ก่อน
อย่าแย่ง
เราจะแย่งกันเข้าทำไมเนี่ยเอาเป็นว่าเราจะไปจัดปาร์ตี้ที่ไหนนะสำนักงานเหรอหรือที่ไหน
จัดเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไป ชวนเพื่อนที่สำนักงานดีกว่าไหม ชวนเพื่อน
ได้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 
เออแล้วก็ไป
ไปออกแบบด้วยไปออกแบบด้วยว่าจะจัดปาร์ตี้ยังไง
เอาแบบใหญ่ๆไปเลยงานเนี่ยแบบไม่มีงานสักทีหนึ่ง
ได้เลย
แล้วอันนี้ขี้เสร็จแล้วยังเนี่ยเร็วๆจะได้ไปปาร์ตี้กันต่อเนี่ยอันนี้นั่งขี้หรือทำอะไรเนี่ยฮะ
ทำอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหออกดีกว่าออกดีกว่าออกดีกว่า
โอ้ โอ้ออกดีกว่าเอาเป็นว่าไปกันดีกว่าทุกคนไปไม่ต้องรอแล้วให้นี่มันเดินกลับบ้านเอง
<chuckles> เอาแล้วเรียกประตูหาย
เดี๋ยวค่อยให้มันมาซ่อมแล้วกันไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยขี้เสร็จแล้ว
อ่า
ไม่ใครขับใครขับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วใครจะขับ
มามา
เอ้า
รถใคร
มามามา
แป๊บนึง
จะขับรถ
ขับ
ล้างตูด
ใคร
ไม่มี
ก่อน
จะขับรถ
เดี๋ยวขับเองเดี๋ยวขับเองเดี๋ยวขับเองมามา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว Speakerman
ไม่ต้องรอแล้วไอ้น่ะไปเลยโอ้ออกบ้าน
เฮ้ย เลิกพังบ้านสัก
ไปเลยไปเลยไม่ต้อง
ออกบ้าน
ที
รอแล้วไปเลย
ไปเลย
ไปเลยทุกคนอยากปาร์ตี้แล้วอ่ะเอาฝนตกอีกอะไรเนี่ยไปเร็ว
นี่ ปึ๊บปึ๊บ
let's go ปาร์ตี้ไปเลยเปียกไหมเนี่ยเพื่อนโอ้โห
เปียกแล้วเพื่อน
อ้าวแล้วฝนหยุด
เอาแล้วฝนก็หยุดเลยไปทุกคนเราไปกลับสำนักงานเราดีกว่า เฮ้ยนี่เราใกล้ถึงแล้วยังเอ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย นี่ไงคุณเออ
นี่ไง ถึงแล้วถึงแล้วเอาติด
อ๋ออ๋อ
เอาขับดีๆขับดีๆเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนฮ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 ้อนโอ้ยโอ้ย
ชน อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยฮ้อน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 ใจเย็นๆ
โอ้ย
ไฟ
ใจเย็น
ก่อนดับไฟก่อนดับ
โอ้
ขโมย
ไฟก่อนดับ
ๆดับ
แบบขี่
ไฟก่อน
ไฟดับไฟดับไฟ
มาใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยน้ำ
โอ้โหอันนี้คือสอบใบขับขี่มาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไฟ
ฮะ
สอบแล้วมีตั้งหลายใบเนี่ย
ขโมยทั้ง
แล้วทำไม
บอกเลย
บ้านมาเนี่ย
นายกลายเป็นตัวเล็กอย่างนี้เนี่ย
คนนั่งแล้วมันอึดอัดอ่ะ
โอเคน่าจะเปียกฝนเมื่อกี้ตัวก็เลยหดไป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 
<chuckles> งั้นเราขึ้นสำนักงานกันดีกว่าไป
เราขึ้นสำนักงานดีกว่าถึงแม้สภาพสำนักงานเราจะแย่ก็ตาม
นี
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
่
ไม่รู้สิตั้งแต่เราไปสู้กับ Skibidi มาก็สภาพเป็นงี้แหละ มาทุกคน
โอ้แย่จัง
ไหนดูซิว่าแต่ทำไมวันนี้สำนักงานเราเงียบๆจังไม่มีเห็นมีใครเลยอ่ะ
อ้าว
นะ
วันนี้ไม่มีใครเลย
อ๋อแต่วันนี้มันหยุดนี่เราคงไม่ได้นัดคนอื่นมาทำปาร์ตี้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วเราไม่ได้ชวนล่วงหน้าด้วย
แล้ว Skibidi Toilet ตรงนี้หายไปไหนอะ
อ๋อผมจำได้ว่ามีใครสักคนจัดการมันไปแล้วอ่ะก็เหลือแค่กงแล้วตอนนี้ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเรามาออกแบบปาร์ตี้ของเราดีกว่าทุกคนไหนเราจะทำมันยังไงกันดี
เอ๊ะ
เราจะจัดกันที่ร้านอาหารดีไหม
จัดกันที่ร้านอาหารเหรอ
ได้นะ
แล้วเราจะมาบริษัททำไม
ได้ นั่นสิ
คนอื่นไง
จะมาชวนคนอื่นแต่ว่าเขาแบบเลิกงานแล้วเนี่ยเขาไม่มาแล้วเพราะว่างานหมดแล้ว
เขา นี่มันวันหยุดเนี่ย
งั้นเราไปกัน
วันพักไงเราไม่ได้ชวนล่วงหน้า
ใช่แล้วทำไมไม่มีใครชวนล่วงหน้าเลยผมก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้ก็มาบุกบ้านเลยเนี่ยฮะ
เพราะว่านี่ไงคุณคือคนสำคัญไงเป็นแบบฮีโร่ของเราเออ
อ๋อ <laughs> ขนาดนั้นเชียวมาเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปร้านอาหารกันดีกว่าโอเคไหม
มาไปร้านอาหารดีกว่า
เฮ้ยแต่ว่าก่อนที่จะไปร้านอาหารอะผมอยากไปร้านหนังสือก่อนนะ
เฮ้ยเอ้ย
ไปทำไมร้านหนังสือ
เฮ้ย
ผมอยากไปซื้อหนังสือ
หาความ
กิน
อยาก
รู้ไงหาความ
ก่อนฉันหิวอ่ะ
ใช่เราจะไปหาความรู้รู้จักหนังสือนั้นเปล่าหนังสือธุรกิจไงอยากเป็นนักธุรกิจไง
นายไปด้วยเหรอ โอ้ย
Passive income อะนะ
ใช่
อินคัมเลยเหรอ
เออ
ไปร้านหนังสือดีกว่านั่นน่ะอยู่ใกล้ใกล้บริษัทนิดเดียวเอง
ครบไหมเนี่ย
นายก็อยากขับชนไฟสิอ้ออ้ออ้อ
โอ้
อ๋อ
ยโอ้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 ยเลิกขับชนไฟสักที
แบบขี่ของผมก็มีนะ
ว่าแต่ร้านหนังสืออยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ผมจำได้ผมจำได้
เออไม่ใช่โดนระเบิดไปแล้วเหรอ
ไหนเนี่ยเมื่อไหร่จะไปถึงร้านหนังสือเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ใกล้บริษัทเองนะ
ผมจำได้ว่ามันทางนี้หรือเปล่านี่แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆตรงไปปั๊บ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงเออ
ร้านน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยร้านน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนี่ไงนี่ไงว่าแต่
ร้านหนังสือสวัสดีครับพ่อค้าเอ้า
ไม่มีพนักงานเอ้าพนักงานหายเขาคงไปพักกลางวันมั้งเดี๋ยวก็กลับมาหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจมันอยู่ไหนแล้วเพื่อน
แล้วพ่อค้าหายไป ธุรกิจเหรอมันต้องอยู่
เฮ้ย อันนี้ใครครับเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ย
ตัวอย่างนี่
สวัสดีครับผม
อันนี้พ่อค้าเหรอครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
ใช่ครับ
พ่อค้าเหรอครับ
ใช่ครับจะโอ้ตัวใหญ่จัง
เฮ้ยเอาแล้วทำไมขยายตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ว่ามันเราพลังหดตัวเราหมดแล้ว
อ๋ออยากถามว่ามีหนังสือเกี่ยวกับ business ไหมครับธุรกิจเนี่ย
อ๋ออันนี้เพิ่งมาสมัครงานใหม่ครับไม่รู้เหมือนกันลองหาดูแล้วครับ
เอา
เอา
<laughs> พนักงานไม่รู้อะไรเลยเหรอเนี่ยโอเค
เอา
เพิ่งมาสมัครงานครับ
ก็เพิ่งมาไง
สงสัยเราต้องหาเองแล้วล่ะกันนะ
นายใช่เล่มนี้หรือเปล่า
นี้เลย
ไหน
โอ้ตัวใหญ่ผมเดินไม่ได้
โอ้ เล่มนี้แหละโชว์ที่พี่อยากได้อ่ะนี่เลย
เอาเลยซื้อเลย
เออซื้อเลยเนี่ยซื้อ
ไป ผมขอซื้อหน่อยครับ
เน็บ
ครับผม
มีหรือเปล่า
ไม่มีอะดิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไฟไหม้
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรใครไปกดอะไรเมื่อกี้พ่อค้าเกิดอะไรขึ้นพ่อค้า
เฮ้ย ไม่ใครเฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
ใครปล้นเฮ้ย
เอากดผิด
อ๋อ
อ๋อ
เขาตัวใหญ่ไปหรือเปล่า
อ๋อ อะไรเนี่ย
เราใจดีขอโทษทีขอโทษที
เอาเป็นว่าผมไม่มีเงินผมขอยืมอ่านมาหนึ่งแล้วกันครับพ่อค้าไป
ไปครับไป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 
โอเคครับผมเอามาคืนด้วยนะครับงั้นก็
พวกเขาบอกไม่ได้อ่ะ
โอเคครับเอ้าโชว์ไม่เป็นไรทุบออกมาเลยอย่างนั้นอะ
อ้าว
ทุบเลย
ทุบเลย
ทุบเลยทุบเลย
ทิ้งเลย
ทุบเลย
เดี๋ยว
เลยเลย
พ่อค้าไม่ว่าหรอก
ผมไม่มีตังค์ซ่อมร้านนะ
ขออนุญาตนะครับ
โอ้
โอ๊ย
โชว์
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
พ่อค้าไม่ต้องทำมาหากินแล้วโชว์
ผมขอโทษครับพ่อค้า
พ่อค้าครับผมขอโทษแทนเพื่อนผมนะครับแต่ว่าผมไปละทุกคนบ๊ายบาย
ไปไปไปครับไปครับหนีหนีดีกว่า
ไป นี่
ดูความผิด
พ่อค้า
พ่อค้า
ดูความผิด
เอานี่ไปครับผมให้แล้วไปไปไปนายไปนี่ฉันขึ้นรถไม่ได้เดี๋ยวก็รีบไปสิ
ไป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 อ้าวลืม
อะ
อ๋อ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ไม่นายขับไปเลยนายขับไปเลยฉันขึ้นรถไม่ได้
เอาไป เลยไปเลยไปเลยไปเลยเอา เฮ้ยสงสารพ่อค้าเมื่อกี้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงวะกัน
นั่นสิเขาคงจะ
ก็ต้อง ผิดผิดละ
โอ้โฮ ร้านก็พังหนังสือก็โดนขโมย
แต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปร้านอาหารของเราดีกว่าแล้วก็หวังว่าไอ้ตัวใหญ่นั่นมันจะไม่พังร้านอาหารอีกนะ
อะไร ใช่งั้นเราไปร้านอาหารกันดีกว่าครับ
ไปเลย
วัชชาร้านนี้หรือเปล่า
ใกล้ถึงแล้วยังนี่ไงร้านนี่ไง
เฮ้ยร้านนี้ไง
อุ้ย อุ้ยกัน
เฮ้ย
อุ้ยเขาตัดแต่งอะไรเพียบพร้อมขนาดนี้อ่ะเอ้ยอันนี้คือนัด
ดู เพื่อเราเนี่ย
มาถึงแล้ว
อุ้ยอันนี้คือโทรไปนัดให้ร้านเขาตกแต่งงี้เลยเหรอ
ใช่เนี่ยที่เราเชิญเนี่ยเป็น
แน่นอนอยู่แล้ว
ว้าวสวยอะกันมีลูกโป่งอะไรเต็มเลยอะ
ไง ไหนลองเข้าดูลองเข้าดูลองเข้าดู โอ้โฮ
นายเราเข้าร้านไม่ได้อะเรา
อุ้ย ว่าแต่อันนี้จะเข้าร้านยังไงเนี่ย
นายบอก เขาขอโต๊ะเสริมได้ไหม เราขอโต๊ะเสริมได้ไหมเนี่ยเราเตรียมเก้าอี้มาแล้วเนี่ย
แล้ว <laughs> จะกินยังไงเนี่ยโชว์
เราขอเป็นไอเนี่ยเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะเสริมได้ไหมอ่ะเรากินนอกร้านก็ได้คุยกับนาย
ไม่ดีนะ Speakerman แล้วว่านายจะต้องย่อตัวเองนะ
ย่อส่วนดีกว่ามั้ง
เฮ้ยโชว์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 เรามีของดีให้นายอ่ะเนี่ย
เราพลังหมด
อุ๊ย
นายลองดื่มดูสิ
เฮ้ยมันคือน้ำยาอะไรเนี่ย
ลองดื่มดูลองดื่มดู
ยาอะไรอะ
โยนมาดิ
อันเนี้ย
ก็โย
เข้าตัวใคร
นไปให้แล้วนี่เมื่อกี้
ใครขโมยไป
อ๋อนี่ไงนี่ไง
<laughs> เฮ้ย Speakerman ตาถั่วยังไง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยนี่ไงตัวจิ๋วแล้ว
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเข้าร้านได้แล้วเข้าร้านได้แล้ว
เฮ้ย นี่ไงเข้าร้านได้แล้วแถมเสียงแหลมกว่าเดิมเยอะเลย
เสียงแหลมเสียงใส
เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องเชิญต้องเชิญต้องเชิญเนี่ยเจ้าภาพเข้าก่อนเลย
มา
เราว่าเรากินเยอะไปหน่อย
สวัสดีครับพ่อค้า
เนี่ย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 
สวัสดีครับผม
เราจองตัวนี้ไว้
โอ๊ยแล้วตัวโอ้โฮ
โอ้ยโอ้ยผมว่าเล็กเกินไปนะตอนนี้
กินเยอะไปหน่อยนะ
เล็กเล็กเกินไปแล้ว
เรากินเยอะไปนิดนึง
<laughs> เอาเถอะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคเรานั่งโต๊ะไหนกันเนี่ย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
โอเค
ตอนนี้ดีกว่ามา
<coughs> มาเร็ว Speakerman มานั่งข้างๆนี่ไหม
<chuckles>
นั่งได้ไหมนะตัวเล็กแค่นิดเดียวเองมาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาเร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้นเอา
อ๋อ
อ๋อ
ลงไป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 ลง
โอเคโอเคโอเคนี่ไง
อา
ไปแล้ว
ตัวเล็กกว่ากล่องอีกอะแล้ววันนี้เราจะมากินอะไรกันดีเพื่อนๆ
เนี่ยก็แบบของอันนี้ก็ตามสั่งเลยตามสบายเลยกินตามสบายเลย
อยากกินไอติมมาพ่อค้าอยากกินไอติม
เนี่ยอยู่ไอติมอยู่นี่
เฮ้ยไอติมอยู่นี่ขอกินละกันขอกินละกันนี่
อุ๊ย
เฮ้ยทำไมเดินเหยียบอาหารเนี่ย
ขึ้นโต๊ะเลย
<chuckles> แย่มาก
อ๋อขอโทษขอโทษไหนมีอะไรอีกอะวันนี้
อันนี้มีเบอร์เกอร์
เฮ้ยโต๊ะผมมีอะไรเฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โฮ
อุ้ยโอ้โหไอติมปาก
บุฟเฟต์ไอติมเหรอเนี่ย
อุ้ยการถ้าจำไม่ผิดนะร้านนี้นี่มันไอติมแท่งละแสนไม่ใช่เหรอ
อุ๊ยจำผิดหรือเปล่า
อันนี้เปลี่ยนพนักงานไหมครับเนี่ยเปลี่ยนพ่อค้าไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ
พ่อผ้มไป
ย
แล้วคนเก่าอะ
ทำงานที่อื่น
แล้วไอติมตอนนี้แท่งละกี่บาทนะครับ
เดี๋ยวเดินเหยียบอาหาร
20ครับ
โอ้โหโอ้ my god มันเอาว่าเราต้องมากินร้านนี้บ่อยๆก่อนที่พ่อเขาจะกลับมานะ
อุ๊ย แต่ไอ้พ่อค้าคนเก่าที่มันเอ๊ยไอ้พ่อค้าคนเก่าคือมันเก็งกำไรหรือว่ามันคือทำอะไรอะ
<laughs> ไอติมแท่งละแสนนี่ไม่ใช่แล้วนะ
ว่า
ทำไมเสียงเขาคุ้นๆจังเลยเสียงพนักงาน
เออน่าไม่เป็นไรหรอกมาไหนกินไอติมกันดีกว่าเพื่อนๆ
โอ้ยแล้วของเบอร์เกอร์นี่นะ แล้วขอเบอร์เกอร์นี้
เฮ้ยอันนี้ของเราแล้วเว้ยอันนี้ของเรา
ไอ ไอติมมาแบ่งหน่อย
นี่เฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นแล้ววันนี้มี
ครับ ทำไง อ้าว
ถึงเป็นเลย
อะไรอีกไหมครับเนี่ยวันนี้มีแค่นี้เหรอปาร์ตี้เรามีแค่นี้เหรอ
เต้นไงเต้นโต
เอ้ยพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้าขอของพิเศษขอของพิเศษเออได้ละได้ละ
เฮ้ยของพิเศษอะไรอ่ะ
เอาเลยใช่ไหมครับ
ของวิเศษอะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ
เฮ้ย
้
วันเกิดใครอ่ะ
เค้ก
วันเกิดใคร
วันเกิดใครเหรอแต่ว่ามันแบบว่าพวกเราก็ฉลองพวกเราก็แบบไม่ฉลองนานแล้วไง
ใช่พวกเรา
เออ
ก็แบบว่ามีแบบ
ไม่ได้หยุดมานาน ในที่สุด
ใช
ปั๊บแป๊บปั๊บ่แป๊บยอม
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
เอ้าเค้กพวกเรานั่นมันเค้กช็อกโกแลตเลยนะ
อ้าว เอาเค้กเรา
เดี๋ยวเลย
อ่ะ อุ้ย
เรารู้สึกแปลกๆ
ทำไมแต่พ่อค้าวางเค้กอันก้อนใหม่มาให้แล้วนะว่าแต่นั้นไปไหนนะเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
นายเราไม่ได้กินเค้กมาเลยช่วยเราด้วยเราขอน้ำเมื่อกี้หน่อย
เฮ้ย
ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าพ่อค้าครับผมขอกินเค้กหน่อยนะครับง่ำว้าว
เลยครับเต็มเลยครับเนี่ย
เฮ้ยมีหมูด้วยพิซซ่าก็มีพ่อค้ามีทุกอย่างเลย
โอ้โหของเต็มเลยเนี่ย โอ้โหมี
คุณรู้ไหมว่าถ้าพ่อคุณกลับมาเห็นว่าคุณแจกของเยอะขนาดนี้พ่อคุณต้องตีตูดแน่เลย
ผ้า
ไม่เป็นไรครับเพราะผมเป็นคนขายแผงของแผงหูชีอยู่แล้ว
โอ้โหถ้าพ่อคุณนี่
โอ้ยไหนๆก็มาขนาดนี้
ทั้งหมดนี่น่าจะราคาเป็นล้าน
ขอน้ำก่อนเราอยากเข้าร้านไปคุยด้วยไม่งั้นเราจะระเบิดร้านนะ
ผมกินได้หมดเลย เฮ้ย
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 อะไรนะอะไรนะว่าไงนะ
เฮ้ย
ขอน้ำเมื่อกี้หน่อยฉันอยากเข้าไปคุยด้วย
มึงแป๊บนึงกำลังหาอยู่มันไม่มีนะเมื่อกี้
ใจเย็นก่อนน้ำเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
แต่สาม อยู่นี่อยู่นี่นี่อัน
น้ำ
คุณระเบิดร้านคุณจ่ายนะ
นี้เป็นที่สามสีสุดเลย นี่นี่มานี่มานี่
โมผมไม่เจอเอาน้ำมา
คุณต้องจ่ายนะ
เร็วๆเอากินน้ำไปก่อนที่คุณจะต้องจ่ายนะ
น้ำอยู่ด้านหลังอ่ะอันกดติ๊งตึงหยิบไหวไหมนั้น
พ่อค้าพ่อค้า ระวังนะพ่อค้าเก็บไว้
โอ้ยโคตรรวย
โอ้โหอะไรนะเงินเหรอนะอุ้ยเก็บเองผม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 เก็บเอง
เอา
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหน Speakerman อยู่ไหนเอ้าเมื่อกี้ยังตัวใหญ่อยู่เลย Speakerman Speakerman
เฮ้ย เอ้า
เราอยู่นี่
อะ
โอ้โหตัวแค่นี้
ฮะ
จริง
ตัวแค่นี้
น้ำสามก็ให้ไปตั้งสามขวดเลยนะ
โอ้แล้วก็
ก็ไม่คิดจะ เออ
โอ้ยกินหมดเลย
บ้าจี้กินหมดเลยเหรอโอ้ฝนตกด้วย
เอาฝนตก
โอ้ขอผมว่าเรากลับเข้าร้านกันดีกว่าไปทุกคน Speakerman มาเร็วมาเร็วกลับไปกินเค้กกันต่อดีกว่าทุกคนนี่พิซซ่า
แป๊บเข้ามาด้วย
ได้เลยกำลังเข้าไป
มีอะไรเยอะเลย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเสียงเล็ก
โอ้ยเสียงเล็กจัง
เด็กเล็กแหลม
มา Speakerman เรามากินของกินอร่อยอร่อยกันดีกว่ามาทุกคน
ยำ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 
โอ้ยหมูกินหมูเลยกินหมู
นายหมูมันตัวใหญ่กว่าเราอีกอะ
อร่อยอร่อยอร่อยแล้วครับอร่อยแล้วครับ
ไม่นายเราตัวเล็กมากๆเลยเนี่ยเราควรทำยังไงดี
กินเข้าไปนั่นแหละ
นายควรกินหมูสักตัวนะเผื่อนายจะตัวใหญ่ขึ้น
กินเยอะกินเยอะกินเยอะ
อ๋อนายพูดเองนะว่ากินเยอะๆ
คุณพ่อค้า
ลองดู
ยม
ครับราคากี่บาทครับ
โอ้ย
ยม
โอ้โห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 
ยม ยม
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ตัวใหญ่เหมือนเดิมหรอก
โอ้โห โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ราคากี่บาทครับเนี่ยทางร้านเนี่ย
เฮ้ย
พ่อค้าครับ
ทำไมพ่อค้าใส่ชามก๋วยเตี๋ยว
ครับ
<laughs> ทั้งหมดนี้มันกี่บาทครับเดี๋ยวผมเจออะไรตัวเบลเลอร์
ผมบอกให้กินเยอะๆเอาละผมอยากไปปราบ
โอ้ my gosh
Skibidi Toilet แล้ว
เยอะๆจริง
ว่าแต่วันนี้มันมี skibidi ให้เราปราบไหมเนี่ยทุกคน
วันนี้วันพักไม่น่ามีหรอกมั้ง
Speakerman ไหนคุณลองฟังเสียงดิว่ามันมีเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่า
โอ้ยฉันได้ยินเสียงตามฉันมาตามฉันมาขึ้นรถมาเร็ว
เฮ้ยขึ้นรถเลยเหรอไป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 
เฮ้ย เออไป
เดี๋ยวนะ พ่อค้าครับเดี๋ยวจ่ายเงินหรือยังเนี่ย
เอ้ย
ไม่ต้องจ่าย
เขาจ่ายมาก่อนหน้านี้แล้วครับ
อ๋อโอเคครับ โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วผมว่าพ่อค้าเขามีกินไม่
ไป
ช่วยชีวิตแล้วเนี่ยไปไปไปไหน
แล้วครับ
Speakerman ไปไหนแล้ว
อยู่นี่โว้ย
ไปไหนไปไหนแล้ว
อยู่นี่
โอ้ยนั่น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 
อ๋อ
ไหนไหนทางไหนทางไหนไอ้คนขับรถดูดีๆ
ทางไหน
นู่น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 
นี่ไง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 
อะไรเนี่ยวันพักเรายังมี Skibidi ให้เราจัดการอีกเหรอเนี่ย
วันพักก็ไม่เว้นเลยนะเนี่ย
โอ้แล้ว Skibidi มันแล้ว Skibidi มันอยู่ท้ายมาอย่างเนี้ย
มันมี G-Man ไหมเนี่ย
โอ้โหถ้าตีแมนนั้นงานหยาบเลยงานเนี้ย
เอ๊ว่าแต่มัน
นี่นายทางนี้เลย
โอ้ยเริ่มแหลกเริ่มแหลก
อยู่เอ้ยทำไมเริ่ม lag ทำไมเริ่ม
อุ้ย
lag
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ทุกคน ทุกคนนั่นมัน Skibidi นี่หว่าเดี๋ยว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 ผมมีปืนผมมีปืนผมมีปืน
พี่ เฮ้ย เฮ้ยมาเลยมาเลยเฮ้ย
เฮ้ยยิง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 โอเคโอเคตายตาย
โอ้ย
เดี๋ยวนะไอตัวใหญ่บนด้านบนนั่นคือตัวอะไร
ตายตาย
โ
กันอ่ะ
เฮ้ยไอตัวใหญ่เรายิงได้ไหมตัวใหญ่ยิงไม่ได้โชว์ Speakerman G-Man มันไม่ตาย
อ้ย ตัวใหญ่ยิงไม่ได้
G-Man มันไม่ตาย
มันไม่ตาย
G-Man มันไม่ตายหรือว่าเราต้องจัดการ
เออ เรา
Skibidi ข้างล่างให้หมดก่อน
เดี๋ยวเราฆ่าตัวเล็กๆก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเราจัดการตัวเล็กๆก่อนทุกคนนี่ยิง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 โอเคนี่ด้วยยิงยิงยิงทำไมมันเยอะจังเลยทำไมมันเยอะจังเลย
โอ้เยอะมากเยอะมาก
ข้างล่างเยอะมากทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุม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 
นี่
ยิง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 โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ นี่
Speakerman เราเกือบตายเนี่ย
โอ้โทษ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 
โอเคเรามาช่วยแล้ว camera man
ไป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 
ไหนมีตรงไหนอีกมั้งเนี่ยข้างล่างน่าจะหมดแล้วนะทีนี้เราก็เหลือจัดการไอ้ตัวเบิ่มๆข้างบนนั่นน่ะ
เหลือแต่ตัวสุดท้าย
ตัวเจ้าจีไหมเฮ้ยมีด้านบนด้วยโอเคผ่านลงไปด้านล่างแล้ว
ไหน ไอ้ G-Man มันอยู่ไหนแล้ว G-Man อะ
เอ้าจีแมนมันลงไปแล้วอยู่ตรงที่สวน
อีแมน อันนี้
เฮ้ย G-Man แน่จริงก็มาสู้กันดิ
ด้านหน้าเลยนาย
เฮ้ย
แน่จริงก็มาสู้ดิ G-Man
มาแล้ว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 
แน่จริงมาสู้ดิแน่จริงมาสู้ดิเฮ้ยเฮ้ย G-Man หนีทำไม G-Man เฮ้ยอ้าว
โอ้ย
เอา
เอ้า
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยฉันจัดการมันเองแหละ
เฮ้ยนี่ Speakerman นายเนี่ยโคตรเก่งเลยนะ
ตายแล้ว
ดูแล้วเอาหมูมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันอยากตัวใหญ่
สุดยอดเลยอะ อะไรนะ
ฉันอยากตัวใหญ่เอาหมูมาให้ฉันหน่อย
อ๋อนี่ Speakerman อยากจะบอกว่าเรามีสิ่งนี้ให้นายอ่ะเอาไปให้หมดเลย
อร่อย โอ้ยขอบคุณนะ
เฮ้ย
ว่าแต่ Speaker Woman ไม่อยากกินอะไรบ้างเหรอ มาไหน Speakerman จะใหญ่ขนาดไหนกันเชียวโอ้
ไหน ตัวใหญ่โอ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
นายเราอ้วน
โอ้
นี่สูงเท่าตึกนะเนี่ย
มันสูงเท่าตึกเลยนะ Speakerman นี่มันใหญ่เกินไปแล้วอ่ะทุกคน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 เอางี้เอางี้ผมว่านะเราทิ้ง Speakerman ไว้ตรงนี้เรากลับบ้านเรากันดีกว่าไป
ไปไปไปกลับบ้าน
ไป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 
ไปไปไปกลับบ้านกลับ
โอ้ยตัวนาย
ไปไป
บ้านกลับบ้าน
จะไปไหนด้วย
รถ bye bye Speakerman
เอารถผมรถผม
<laughs> ขโมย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 ไปแล้ว
เอาเดี๋ยว มานี่ก่อน
ไปแล้ววู้